แต่ก่อนจะไปพูดคุยเรื่องนี้เดี๋ยวเราไปถามพี่ๆนักวิเคราะห์ก่อนว่าลบไปเกือบ10จุดแบบนี้วางแผนยังไงดียังมีหุ้นตัวไหนน่าเก็บหรือเปล่านะครับไปพูดคุยกับทางด้านคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
คุณน้องคุณโจ้สวัสดีครับทั้งสามท่านครับผมวันนี้
ครับ ครับ
ASL มองในย่านของการตลาดเนี่ยรับจุดรับที่บริเวณ 1650 เนี่ยจะทดสอบ ตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะ
ครับ
อืม
จนถึงบ่ายนี้ยังทดสอบอยู่เลยว่า
อืม
จะเอาอยู่หรือเปล่านะฮะจุดต้านก็ยังตัวเดิมนะฮะ1670จุดรับ 1650 ดีตรงที่ขณะนี้ที่เราออกอากาศเนี่ยในเยอรมัน บวกไป 83 จุดฝรั่งเศสบวกไป 20 นะครับแล้วก็อิตาลีนั้นบวกมา 199 จุด
ครับ
ในขณะที่ตัวดาวโจนส์ล่วงหน้าบวกไป 93 เอาละ ดาวโจนส์ล่วงหน้าบวก 93 เนี่ยลุ้นหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าดูจากดาวโจนส์ดูจากยุโรปดูจากอิตาลีดูจาก เยอรมันเนี่ยนะเป็นในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแม้ว่าตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยจะติดลบนะในฮ่องกงจะติดลบก็ตามแต่บ่ายเนี้ยตลาดที่ยัดลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยก็ถือว่ารับได้สำคัญในระดับหนึ่งหุ้น ซิงเกอร์
อืม
เล่นของร้อนหน่อย
ครับ
ครับ
นี่งาน research เล่นของร้อนหน่อยซิงเกอร์ครับเป็นลักษณะ rebound นะฮะลักษณะ 3-4 วันเนี่ยเป็นลักษณะ rebound เพราะนั้นที่ระดับราคาตัวซิงเกอร์ที่ระดับราคานี้น่าสนใจฮะ
ครับ
เป็นเพราะว่าระดับราคาตัวบนเนี่ยของตัวซิงเกอร์เนี่ยไปยืนอยู่ที่ระดับค่อนข้างสูง นะครับอยู่ที่ระดับ 30-40 ตอนนี้ 23 บาทเองนะก็ซื้อจุดต้านที่สำคัญเนี่ยวางตำแหน่งไว้ 24 บาทครับเอาบาทนึงไว้ก่อนอีกตัวหนึ่งนั้นเป็นหุ้นของ AWC เป็นหุ้น โรงแรมนะครับเป็นลักษณะการ
อืม
reverse กลับแนวต้านที่สำคัญตั้งแต่6บาท50ขึ้นไปนะ AWC วันนี้ก็มีปริมาณการซื้อขายราคาประมาณ6บาทก็เล่น6บาท6บาท50มากที่สุดไม่น่าเกิน7บาทนะฮะ
อืม
คราวนี้ก็มาดูว่าคราวนี้เฉลี่ยรายตัวหุ้น ขณะนี้เนี่ยดูบรรยากาศของตัวตลาดแล้วเนี่ยหลังจากที่เอ่ยว่าตลาดในต่างประเทศค่อนข้างดีเนี่ยตลาดสามารถยืนได้ระดับหนึ่งฮะแต่ปริมาณการซื้อขายบาง
ครับ
เก็บต่อไหมเก็บต่อฮะ ยังคงเก็บต่ออยู่ผมยังยืนยันในแง่ของการเก็บต่ออย่างน้อยเนี่ยนะครับAOT
อืม
ตัว ท่องเที่ยวนะฮะรวมถึง AWC ด้วยนะก็ยังมีลักษณะยืนได้อยู่หุ้นที่มีการ
ครับ
reverse กลับนะตอนนี้ เป็นการ reverse กลับในโอ้โหมิ้นไปถึงระดับ
อืม
ใช่ใช่
34 บาท 25 ตังค์นะฮะ
ครับ
เพราะนั้นโรงแรมมาเรื่อยๆแล้วนะฮะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็
อืม
เดี๋ยวจะตกรถซะเวลาพอเขาขึ้นแล้วก็ขึ้นแรง
ครับ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ในขณะที่กลุ่มอื่นๆผมเป็นลักษณะยังไม่มีอะไรฮะผมมองตลาดเป็นลักษณะ ขายทำกำไรแล้วออกแล้วก็วันนี้คงจะเป็น ในแง่ฟอเรนการขายในวันนี้น่าจะน้อยลงนะฮะเพราะดูจาก บรรยากาศของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าบิตคอยที่ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นใครเล่นบิตคอยอยู่ตอนนี้ ขึ้นไปเหนือระดับ 23,000 ไปแล้วนะฮะไปอยู่ที่ 1,620 แล้ว
อืมอืม
นะก็มีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น ในตัวโลหะต่างๆอ่อนตัวในทองคำอยู่ที่ 1826 บวกนะครับแล้วก็ราคาน้ำมัน ขยับขึ้นทั้งสองตลาดครับในเบนซ์เองขึ้นมา 80 ในDVI ขึ้น 74 เพราะนั้นกลุ่มพวกเกี่ยวกับปิโตรเคมน้ำมัน พวกเกี่ยวกับน้ำมันฮะ ผมคิดว่ายังไงปตท 32 บาทน่าสนใจเล่น rebound 32 34 บาทนะเล่นแค่นะ
อืมครับ
พี่เทพที่ระดับ150 บาทค่อยพิจารณาอีกทีหนึ่งนะรอลงไปสักนิดหนึ่งนะครับส่วนตัวอื่นๆไม่มีอะไรนะครับก็โอเคครับไล่ผลการงานอยู่ก็
ครับครับ
ออกมาอย่างที่กลับเรียนนะไม่ค่อยดีแต่ก็ยังมีหุ้นที่น่าสนใจ
ครับ
อย่างที่กลับเรียนฮะผมว่าหุ้นเด่นวันนี้ใน ASL ให้หนักๆมากๆคือ AWC ผมว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจมากนะฮะน่าสนใจมากให้เครดิตดีมากครับผมครับครับ
อ่า ครับ นั้นถามต่อหน่อย ครับ พี่สุเชษฐ์ถามต่อนิดนึงครับ AWC 6 บาทน่าจะยืนอยู่ถูกไหมฮะถ้าดูจากวันนี้ทั้งวันแล้ว
โอ้น่ายืนได้น่ายืนได้ ในแง่นี้คือถ้าผ่านตรงนี้ไปเนี่ยผมว่าในอีก1 เดือนข้างหน้า จนจบไตรมาสหนึ่งเนี้ยใน1 เดือนหน้าเนี่ยการท่องเที่ยวจะเป็นตัว lead นะ ดูจากตัวหุ้นต่างๆที่ขยับนะตอนนี้นะ
อืม
ครับ
เป็นหุ้นโรงแรมหุ้น AOT ผมเสียรางวัดแค่ตัวเดียวแค่นั้นเองในกลุ่มเนี้ยในกลุ่มของตัว AV กับ BA
อ่า
มันลงมาแล้วมันยังไม่ฟื้นกลับ
ลงหนักเลย
ผมว่ามันน่าจะกลับได้แล้วนะ
AV อืม
แต่ราคามันต่ำนะราคามันต่ำลองจับตาดูฮะใ
อืมครับ
ครับครับ
ครที่มีเงินเหลือๆแล้วก็ rebalance rebound ลักษณะถูกๆก็ AV ฮะ3 บาทผมว่าน่าสนใจสำหรับ
ครับ
AV ครับผม
ครับ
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 บอกอย่างนี้ได้ไหมครับว่าโรงแรมกำลังจะกลับมาหรือจะมาเฉพาะตัวเท่านั้นฮะ
เอ้ยโรงแรมไปอยู่แล้วมาตั้งนานแล้ว
อืม
อ่าบางตัวที่กลับมา
ถ้าคุณไปดูกราฟคุณไปดูถ้าคุณไปดูกราฟเซนเทลไปดูกราฟมินไปดูเอราวัณมาตั้งนานแล้วแต่ยังไปต่อ
reverse กลับ อืม ครับ อ่า
เพราะว่าขณะนี้ที่มาเนี่ยมันมาเพียงแค่เดือนแค่เท่าไหร่20กว่าวันเท่านั้นเอง นี่จีนยังเดินทางต่อเนื่องจนถึงผมคิดว่าจนถึงเดือนเมษา
ครับ
เล่นสงกรานต์บ้านเราอะเล่นสงกรานต์บ้านเราอะจีนลงมาแล้วมาเต็มเลย
อ่า
นะไม่ว่าจะเล่นที่เชียงใหม่เล่นที่ภูเก็ตเล่นลำปางนะหรือเล่นในกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวเต็ม
ครับ
อืม
อ่า
ด้วยจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยใน1 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะจะเห็นคนจีนเดินมาค่อนข้างเยอะผมกลับเรียนอีกนิดนึงว่าผมได้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้คนตรวจร่างกายเยอะมากนะ
อื
ผมเข้าตรวจเนี่ยเข้าตรวจโรคเข้าคือไปวิ่งบายพาสนะฮะ
ม
วิ่งตั้งแต่เช้าเนี่ยเข้าไป9 โมงเนี่ยกว่าจะได้ตรวจจริงคือ3 โมง 4 โมงคนเต็มไปหมดเลย
โอ้โห
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในโรงพยาบาลในท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าเต็มฮะคนเต็มหมดและมันเป็น เนื่องจากมันเพิ่งเปิดประเทศเอาแฟกต์นะมกราเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม อืม ครับ
มาทำเอาเข้าจริงๆคือกุมภามีนาเนี่ยจะเต็มไปรูปแบบหมดเพราะฉะนั้นถ้าใครเล่น
ครับ
ไม่รู้จะเล่นอะไรเนี่ยผมเล่น service พวกเนี้ยนะเพราะนั้นราคาหุ้นที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยพระราม 9ขึ้นมา BDMS ขึ้นมาบำรุงราษฎร์ BCH เดี๋ยวผมว่าต้อง reverse กลับหมดนะเพราะโรงพยาบาลเต็มจริงฮะผมไปพญาไท2มาผมไปที่ บางกอกเชนมาผมไปที่ไอเนี่ยนวมินทร์เนี่ยนะโรงพยาบาลแถวนวมินทร์เนี่ยเต็มหมดฮะ
อืม
คนเต็มจริงเลย นะเพราะนั้นโอ้โหสบายฮะโรงพยาบาลผมว่าผลการงานไตรมาสหนึ่งออกมาเนี่ยจะดีกว่าไตรมาสปีที่ออกมาฮะไตรมาสปีเนี่ยรับรู้กันไปหมดแล้วตอนนี้เล่นที่ไตรมาสหนึ่งแล้วว่าใครจะ
อืม ครับ
forecast ไตรมาสหนึ่งได้มากกว่ากันครับผมครับ
ครับ
อ่าครับอืม
นะลองเก็บครับ
แต่อย่างที่เห็นนะพี่สุเชษฐ์กลุ่ม
ครับ
การบินอย่าง AV ราคามันลงมาหนักมากมันเป็นเพราะอะไรฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าไปเปรียบเทียบอีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งถ้านั่งดูราคาหุ้น BAFS
อ่า
กลับขึ้นนะ
ครับ
BAFS ขึ้น
ครับ
BAFS ขึ้น AOT ขึ้นแต่ AV กับตัว BA ไม่แน่ใจฮะว่าทำไมถึง อ่อนตัวแต่ BA ดูแข็งแรงกว่าตัว AV นะดูแข็งแรงกว่าผมเพราะนั้นผมในเล่นเทคนิคคือถ้าเล่นเทคนิคจริงๆ
อืม
pure เทคนิคเนี่ยต้องยอมรับอย่างว่า slow sto กับ RSI ลงมาต่ำมาก
อ่า
อืม
ใช่ไหมถ้าเล่น pure เทคนิคนะ
ครับ
pure เทคนิคเนี่ยถ้ามันต่ำมากเนี่ยมันควรจะเป็นลักษณะของการ reverse กลับ rebound กลับไปอันนี้ถ้าเล่นตาม
อื ม อืม
fundamental ในแง่คนเข้ามาเยอะเนี่ยมันก็จะกลับขึ้นไปเพราะนั้นทั้งสัญญาณเทคนิคกับสัญญาณ fundamental สองอย่างพร้อมกันเพียงแต่ว่า มันจะกลับตรงที่ระดับราคาตรงไหนเดี๋ยวผมขอสักนิดนะขอสักอีกแป๊บเดียวฮะ ถ้า AV ที่ระดับราคาเดี๋ยวขอดูสักนิดหนึ่งนะฮะว่าราคาที่ควรจะกลับเนี่ยของตัวหุ้นใน
ครับ
AV เนี่ยถ้าจะกลับที่ระดับราคาเนี่ยควรจะไปการ
โอ้ยลงมาเยอะ
ราคาไม่ควรที่จะลักษณะ อ่อนตัวลงไปจนถึงระดับ2.50 บาทนะไม่ควรนะ2.70 บาทน่าจะยืนได้ทั้งหมดแล้วนะแล้วน่าจะเป็นการ
อืม
reverse กลับในแง่ของ AV ซะมากกว่าเพราะตรงเห็น2.60 บาท ในทางซ้ายมือไว้ฮะ
ครับ
นั่นคือจุด low ที่สุดนะนั่นคือจุดยืนเลย
อืม
อ่า
2.70 บาทผมว่าน่าสนใจนะตรงคือไม่ได้บอกให้ซื้อ3บาทนะ ซื้อ2.70 บาทแต่ซื้อ 2.70 บาท
ครับ
ซื้อ
เนี่ยซื้อ
ครับ
ล่าง
2.70 บาทเนี่ยคุณจะได้อีก30 ตังค์ที่กลับขึ้นไปนี่คือ 10% แล้วนะ
อืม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 
อืม
ใช่ไหมคุณเล่นแต้มต่อเยอะมากอ่ะ
อืมอืม ครับ
แต้มต่อทั้ง
อืม
fundamental แต้มต่อทั้งเทคนิคแต้มต่อทั้งราคาโอ้มีแต้มต่อเยอะมากน่าเล่นฮะน่าเล่น
ครับ
อ่า
มากครับผมลองดูครับลองพิจารณาดู
ครับ
นะครับ
ครับพี่สุเชษฐ์ครับแล้ว
โอเคครับ ฮะ
พอดี
ฮะ
เดินเดินไปมีคนบ่นว่าวันนี้ร้อน
ว่า
หน้าร้อนแล้วครับผมช่วงร้อนอย่างเนี้ย
เฮ้ย
มีหุ้น
จริงเหรอ
อืม
ตัวไหนที่อยู่ใน research บ้างครับผมว่าจะได้รับอานิสงส์หรือตัวไหนเด่นครับ
เฮ้ยเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ท่านไปคิดถึงหน้าร้อนกันแล้วนะ
ค่ะ
แต่ท่านคิดถึงเรื่องนี้สักนิดหนึ่งไอ้หน้าร้อนเก็บไว้ก่อนไอ้ที่ร้อน
ครับ
ครับ
มากๆคือให้เราเลือกใครดีเนี่ย
อ๋อ
โอ
อื
เลือกตั้งเด่นกว่านะ
ม
้
เด่นกว่า
อ่า
อ่า
ร้อนกว่านะเพราะนั้นหุ้นกลุ่มโฆษณา
อ่า
กลุ่มโฆษณากลุ่ม packaging กลุ่ม printing
ครับ อ่า
นะที่อยู่ในหมวดตัวพวกเนี้ยจะรุนแรงจะร้อนมากนะเพราะนั้นแผน
อ๋อ
B
ครับ
นะแผน B ตัว ATKS ตัว ซินเน็กนะตัวพวกเกี่ยวข้องกับพวกนี้จะได้รับผลพวงมากกว่าคุณร้อนนะ
อืม
ครับ
ครับ
เพราะต่อถ้าคุณเลือกไม่ผิดเนี่ยคุณจะร้อนมากกว่านี้นะ
โอ้โห นี่
<laughs>
พูดถึงเรื่องเล่นกับไฟ
โอเค
ก็ว่า
เลยนะ
นะผมไปแล้วสามแก๊งสวัสดี
ใช่
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
คนเรื่อง
ครับ
สวัสดีครับ
ร้อนให้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ